สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลาแซนชั่นพันเมืองนะคะตอนนี้ก็เริ่มรันฉากแรกแล้วนะคะฉากเกรตตัวอักษรน,นะคะนี่ลุ้นดูแก๊งไปแล้วนะคะนี่หมูดาวหมูดาวนำขบวนนี่หมูดาวนำขบวนนี่เนี่ยไม่นเห็นลูกเลยบอเออนี่นะคะดูแก๊งก็อยู่ฉากนี้นะคะ หมุนหมุนหมุนยื้อเชืองใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะน่าจะแปลตัวอักษรเป็นเลขค่ะเลขหมุนตัวนี้เป็นเลขศูหรือเปล่าหกสิบปีทางเชือกใหญ่น่าจะเป็นเลขหกทางเชือกเล็กอาจจะเป็นเลขศูนย์หรือเปล่าตัวใหญ่ก็่ไปอยู่ข้างล่างลับกันนะครับเรีื่องดัชนีความสูงเดี๋ยวถามก่วนผมไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราสวัสดิกันที่นี่มาซ้อมก็เพื่อที่นี้ยังซ้อมนะคะไม่ลงตัวนะคะนะครับอย่าอย่าเครกเดยอะไรมากโบบานเอออยู่ใส่นะครับเพราะว่าตอนที่เราที่เรายังไม่ได้บบานก็เข้าชาคับปีนี้เพราะมาแข่งกันเยอะโบบานยังล้างนป้ทังเยอะนะครับอาจจะมีการแบ่งกันนะครับให้มันได้ทุกทุกคนนะครับโอ้นจับท้างกันมาด้วยคงจต่ไม่ได้เพื่อ่าสองทังทั้นที่โบบานอยู่นู่นนะคะ <punct ures. S 1> นาเนหกาเนหกักคู่เนอันนี้เลขศูนย์นะคะนี่เด็กแก้งแนาอยเลขหอันในหกถ้าถ้ร็จลงนอลงครับเส็จกันเลหกถ้าเสร็จอนลงครับเลหกช้างที่เข้าฉากนี้ต้องสั่งนั่นงนอนได้นะคะตบได้ ชือกต้องนอนได้ถ้าเชือกไหนคือนอนไม่ได้คือต้องเลือากฉากอื่นนะครับอ๋อบบานไรือคนงานงานว่ะรู้งานเชียร์บบานบบานคือนอนไงถูกวหมอ้าวรู้งานไหมรู้งานไหมหันขวางนะครับให้นอนเรียงอ้าวอ้าวนอนเรียงมอนเอาวิปปิ้งทามหนุนหัวนะหันหัวไปทางเดียวกันหันหัวไปทางเดียวกันนะครับอย่าหันขวางถ้าหันขวางมันจะมองไม่ออกนะครับหันหัวทางไหนน้านนอนนะครับอย่าไปเลยนะ อ่านะครับอันนี้จะใช้เวลานอนประมาณนะครับประมาณสองนาทีนะครับนอนนะนอนนะสองนาทีนอนได้เลยครับอะไรนอนไบ้เายนะครับนี่นะครับในทางของจังหวัดเลยประลำปีพุทธศักราช2563นะครับภาพนี้จะเป็นภาพเปรตตัวของที่สวย อะไรซอยเลขหกธนาคาขฝั่งวายบนตาซ้ายนะตั่งนู้นเลขหกหนก่นโอ้นั่นนอนลงเลยซอยฮานาซอยคือมาไอห้างโนผุดมันห่างกันเกินไปไหมถ้าติดกันกว่านี้ได้ไหม สบายค่ะยังนอนนอนได้แบบชิวๆนะคะอีกนาทีก็ได้นะคะเนี่ยพุทนะครับพคือ่าพอตรงนี้เสร็จนะครับพอเราเข้าไปแตลตัวกอดเสร็จแล้วนะครับเรานอนลงนะครับช้างนะครับก็คืออาขงช้างนะครับ อีกมุมนงเพื่สร้างใจบูบาแล้วั็จะเข้าสู่สนามนะครับก็จะมีนางอัพราครับรำนำหน้าก่อนแป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการรวมช้างนะครับพี่ตก่อนเรายังไม่ได้เข้าช้างนะครับช้างนี้ยังไม่ได้นะครับอยู่ไหนนะคะพี่ขวัญคือพยายามนะครับพี่ขวักให้เขานอนให้ได้นานๆพี่ขวัญร่อหายนะคะโอ้อยู่นู่นนะคะอยู่นู่น ยังไม่ได้เข้าฉากนะคะเราดูนะคะว่าจะได้ฉากไหนนะคะช้างพลายงามงามก็ยังไม่ได้เข้านะคะต้องรอน่าจะรอเข้าฉากศึกนะคะฮะฮะไม่พุงยังไม่ลงตัวนะคะเดี๋ยวรอดูฉากต่อไปนะคะว่าจะเป็นฉากไหนนะคะนี่ก็ถึงฉากที่สองแล้วนะเอาวิ่ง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 เร็ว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  วิ่งนะครับวิ่งอย่าไปคอไว้วิ่งนะครับวิ่งอ้อมตัวแดงนะอ้อมตัวแดงอ้าอ้อ้อมมาอ้อมมาโอ้ยบอกลอยไปแลออมนอสนามแล้วไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 ไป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  เร็ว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 เอ้อมออไปเร็วเร็วอ้อมไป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 โอเคอ้อมไปวิ่ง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 ทางเทาครับอางตอพร้อมตามทางตาช่างตอกเลยครับออกเลยครับออกตามเลยเร็ว สีรอบเอาเร็วเร็วเรเร่งมปเรงอะนาววกงเอาเราอไปเร็วรต้ออกออาไนม่ได้ออกนะครับอหไม่ได้ออกนะถ้าไม่ได้ออกนะครับออยแม้ยอ่ะนะครับอ่ะลองดูลองดูเาโไปอีกแล้วเอาเร็วๆๆๆๆๆๆๆเร็วๆๆๆๆๆสนามใหญ่ เร็วเร็วสนามวิ่งให้มันเต็มสนามวิ่งให้เต็มสนามนะครับอ้อมยิงแคบไปหน้าละออกครับออกครับออกกว้างกว้างกว้างกว่านี้มาเบื่อเด็กบ่มจอยนะจอยอยู่ในสนามด้วยโอ้ยมากูได้ละอ้อมบอลม้ากูไปกว้างกว่านี้ครับมาจอยนะคมาจอยต้องไปเป็นองค์คาักษ์ข้างในเรื่องไม่ไหวไม่ไหวบอดได้บอดได้สานตัวกับใต้พวกสานตัวเยอะก็เรย ช้อยหอยก็กนี่ส้ออกันนี่อ่โอเคอันนี้ไม่ได้หลุดหุดหลุดเลยนะครับอ่ะอ่าขอกรอบครับเร็ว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  ดาวแล้วก็เข้านะคะฉ er. ากนี้นะคะหมูดาวทั้งหมูดาวทั้งจอยนะคะแล้วก็น้องบอบพลอยนะคะนี่ก็น้องแสงคุ่นะคะให้คลายให้แต่พูดแล้วก็ยังไม่ลงตัวนะคะวันนี้ยังวุ่นวายนะคะวันแรกโอเคครับวันแรกนะหอเป็นละเชือกนะคะบางเชือกก็เข้าสนามทีแรกครบความเช่นหมูดาวอ้ยชุดย้อนยุคนะ ทานทานนะคะโอเคนะครับคือจริงๆน้ำสนามใหญ่เราจะกว้างมากนะครับซึ่งมันก็เราต้องตีวนให้มันได้นะครับเพราะว่าเราจะโดนเขาติงทุกปีนะครับเรื่องการจับทางนี่เขาดูว่าไม่สนุกดานะคะเดี๋ยวราถ่ายฉากที่ทางทีนี้ก็ส่งไปฉากสองฉากแล้วใช่ไหมาช้ามา้า มาทำอะไรมาเบียดงานอ่ะขอบคุณพี่นลอกความท้าที่เราลงเชือกนะครับตอนนี้ค้างอยู่ในเมืองประมาณร้อยเชือกไปไหนหรอไปนู่นแล้วนะคะตอนนี้ก็ไปอีกร้อยหกพันเชือกร่องเบอร์พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้น่าจะลงโตกว่านี้นะคะวันนี้ก็รุ่นแรงมันหรือวุ่นเลยก็วุ่นไปพอสมควรอะบมได้ฟ้า่าไปขายกล้วขาอย่างนี้ฟาอเด้อไปหอสมควเขาได้เขาเหมดไหนก็ใหญ่ทองเงินก็มาหลังเพื่อนนะคะอยู่กลางที่พักค้างก็ที่เดิมนะครับสนามไอ ที่ค่ายทหารเด้อน,นะครับเดีเราเดินทางกลับบ้านแล้วน,น,นะคะขอบคุณมากชารครับขอบคุณมากเลยทางบหนที่มา,กกมาทางนานๆที่เราน้าที่เราครับจะชักแา่ชักสินทีนะครับว่าได้จะไปบ้างนะครับ,รบแต่เพืเ่อนๆไจะแจ้งให้ท่านทราบ นะครับอาจจะมีการตัดออกกครับหลายทางนะครับคือจะเป็นการแสดงทุกเชื่อนะครับกผมสวานนี้คจะเป็ทั้งในโครงการที่จะศึกษานะคะเพื่อรอทำการแสดงต่อนะคะเพราะว่าเด็กนักเรียนก็มารอแล้วนะคะชมการแสดงนะคะนาราทั้งะคือนะครับโค้ดาวก็อยู่นะคะ กลับบ้านนะคะเสร็จภารกิจซ้อมนะคะวันนี้เหลือพรุ่งนี้อีกนะคะตอนนี้แต่ละเชือกก็เดินทางกลับนะคะนี่เรามาเจอที่บัวบานกับน้องเลิศรักนะคะซ้อมเสร็จแล้วก็พักผ่อนนะคะพรุ่งนี้มาใหม่นะคะพรุ่งนี้ได้ยินข่าวว่าจะมีการแถลงข่าวด้วยนะคะจะแถลงข่าวที่โครงการโคชานาจักนะคะ

เาก็ไปรอนะรับางเชือกก็ไปรอที่สนามแล้วนะคะแสดงได้เกดเนอครับผ้านจะอยู่ใงน้อทนะครับเาจะไปตรงไหนไอยู่ในไข่เลยก่อนจิ้กมาตามนะก่อนที่ควันเราไปร้านอาหารน้ำเรียวนะคะ นี้พี่าวจะไปทะเลข่าวด้วยนะคะที่โครงการโคชานันจ์นะคะแล้วก็มีช้างศึต่ปีนี้เราไม่ได้เป็นช้างศึกนะคะเราเป็นน่าจะเป็นแบกเกา mm. แลวรอดูนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าฉากนะ,ะวันนี้ตรงนี้น่าจะได้เข้าอย่างเต็มตัวนะคะ ว่าพี่กมบยังไม่มาอะไรอะไรก็ยังไม่ลงตัวนะคะโอ้เดินทางกลับบา้านเป็นแถวเป็นระเบียบมากเลยนะคะนุ่นแถวเรียงหนึ่งนะคะ ว่าไม่มีชากนะครับปีนี้เพราะว่าชากเยอะชากน้อยหลายปลุกนะชักมาถึงบ้านแล้วครับ,บน,ะะนี่อาจจะเป็นรถสิบล้อที่เตรียมน่าจะส่งช้างไปงานช้างนะคะเพราะวันจริงๆนี่คิวเราจะยาวโอ้จะไปไหนไปงานเขาไปงานทีกว่าไปงานชา้ายังไม่ถึงางานชา้าเขาหรือว่าจะไปก่อนเขา ังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะต้องลายแซมสั้นวันเมืองนะคะฝากกดติดตามนะคะฝากกดซับสไคร์นะคะกดกระดิงกดไลค์กดแชร์นะคะ1นึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะฝากติดตามติดต่อตอไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ